แม่มิวได้เกรดสี่ด้วยนะมิวต้องได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแน่เลยอะ
จะเสียงดังทำไมเนี่ยไม่เห็นเหรอว่าน้องนอนอยู่
แม่ไม่ดีใจกับมิวหน่อยเหรอ
ดีใจสิแต่เดี๋ยวค่อยคุยกันได้ไหมลูก
แม่ไม่เห็นดีใจกับมิวตรงไหนเลย
กินข้าวก่อนนะลูกนะ เคี้ยวช้าๆนะลูก อ่านั่นไงแม่ว่าละช้าๆสิลูก
แม่ วันนี้วันเกิดมิวอ่ะมิวอยากกินชาบูพาไปกินหน่อยสิ
มิวไม่เห็นเหรอว่าน้องไม่สบายอ่ะ วันนี้แม่ก็พามิวออกไปกินข้าวนอกบ้านไม่ได้หรอก โทรสั่งมากินในบ้านแทนแล้วกัน
อีกแล้วเหรอแม่แต่เรากินข้าวในบ้านบ่อยแล้วนะมิวเบื่อจะตายแล้วอ่ะ
มิว มิวไม่เข้าใจที่แม่พูดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
มิวไม่กินแล้วก็ได้ เฮ้ยแก กระเป๋าใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักจริงด้วยแก
มีตั้งหลายสีในแก เราซื้อกันคนละสีไหม
ดีเลยใช้สามคนเก๋
แป๊บนึงนะแก ฮัลโหลค่ะแม่
มิวลูกซื้อข้าวต้มกับแพมเพิร์สมาให้น้องหน่อยได้ไหมลูกพอดีตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยไม่มีใช้แล้วอะ
ก็ได้ค่ะแม่แต่มิวขอเดินเล่นกับเพื่อนก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นะลูกน้องยังไม่ได้กินข้าวเลยมิวซื้อกลับมาให้น้องก่อนนะ
ก็ได้ค่ะแม่ แกเดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนนะต้องไปซื้อข้าวให้น้องอ่ะ
แต่เราเพิ่งมาเองนะ แกรีบเหรอ
อืม แม่อะไรอะไรก็น้องอ่ะ งั้นฉันไปก่อนนะ
กลับดีๆนะ
บาย ดูกระเป๋าต่อดีกว่า
มิว มิวลูก
อะไรเหรอแม่
มิว มิวอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะน้องไข้ขึ้นเดี๋ยวแม่ไปซื้อยาให้น้องก่อน
แม่แต่มิวมีสอบนะ
ก็อยู่เป็นเพื่อนน้องแป๊บนึงไม่ได้หรือไงเดี๋ยวแม่รีบมาอย่าเห็นแก่ตัวนักสิ
อิสรี นี่มันกี่โมงแล้ว ไม่รู้หรือไงว่านี้มีสอบ
รู้ค่ะ แต่พอดีว่าแม่ให้หนูช่วยดูแลน้องอะค่ะ
ไม่ต้องเอาเรื่องน้องมาเป็นข้ออ้างในการมาสายเลย รีบเข้าไปสอบ ถ้าสอบเสร็จแล้วอ่ะ มาคุยกับอาจารย์ที่ห้องเป็นการส่วนตัวด้วย
ค่ะ
แกว่ามิวจะเป็นไงบ้างวะ ฉันก็ว่านั่นแหละเป็นห่วงเนาะ แก อาจารย์ว่าไงบ้างแก
โดนด่าดิ แถมอาจารย์จะหักคะแนนด้วยนะ เซ็งอะ ฉันเริ่มหมดความอดทนกับแม่แล้วนะ
เฮ้ยแก ใจเย็นก่อนดิ
แม่รักแต่น้องอะไม่เคยรักฉันบ้างเลย ทำดีแค่ไหนก็ไม่สนใจ บางทีฉันก็คิดนะว่าฉันเป็นลูกแม่จริงๆหรือเปล่าอะโดนเก็บมาเลี้ยงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็น้องแกป่วยอยู่อ่ะแม่แกก็ต้องเป็นห่วงน้องแกเป็นพิเศษแหละ
ที่มุกพูดมันก็ถูกนะ แกอย่าคิดมากเลย ไปหาอะไรกินกัน
ใช่ มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง ไป ไป เดี๋ยวไปเที่ยวไหนดีอะ
ไม่รู้
แกไม่รับสายแม่หน่อยเหรอ อาจจะมีเรื่องด่วนก็ได้อะ
ไม่อะแก ฉันขอใช้ชีวิตเต็มที่หนึ่งวันละกัน ชดเชยที่แม่ทำฉันมาสอบสายอะ
จะดีเหรอมิว
เอาหน้า อย่าพูดเรื่องนี้เลย เสียบรรยากาศหมด กิน
แกไปไหนมา กลับจนป่านนี้ แม่โทรไปแกก็ไม่รับ
ก็โทรศัพท์แบตหมดอ่ะ แล้วแม่เป็นไรอ่ะร้องไห้ทำไม
หมอบอกว่า น้องอาการทรุดหนัก น้องคงอยู่อีกไม่นานนะ
อะไรนะแม่ เจจะอยู่ได้ไม่นานหรอ
ใช่ วันวันแกพูดแต่สนใจเรื่องของตัวเองแกไม่เคยสนใจน้องเลย ตอนเนี้ยหมอบอกว่าน้องจะอยู่อีกไม่นานแล้วรู้ไหม
แม่มิวขอโทษ
แกรีบไปเก็บเสื้อผ้า คืนนี้เราต้องไปเฝ้าน้องที่โรงพยาบาลกัน
เจอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ พี่ขอโทษ ที่พี่ไม่เคยสนใจเจเลยอะ เจต้องหายนะ เจต้องเข้มแข็ง ไว้ถ้าเจหายเมื่อไหร่อะ เราไปเที่ยวกันนะ
มิว ให้น้องพักผ่อนเถอะลูก อย่ากวนน้องเลย มิว มิวคิดว่าตลอดเวลา แม่ไม่สนใจมิวเหรอ ทั้งแม่ ทั้งน้อง สนใจมิวมาตลอดเลยนะ
แม่ไม่เห็นดีใจกับมิวตรงไหนเลย
แม่ครับ
หืม
แม่ไปแสดงความยินดีกับพี่มิวนะครับ เดี๋ยวพี่มิวเขาน้อยใจเอานะ
อืม จ้ะ งั้นเจนอนรอแม่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่กลับมานะ นอนก่อน มิว เปิดประตูให้แม่เข้าไปหน่อยลูก มิว แม่มีเรื่องจะคุยด้วย มิว
มิวไม่กินแล้วก็ได้
เจ กินข้าวนะลูก
เออ แม่ครับ แม่พาพี่มิวไปกินข้าวข้างนอกเลยครับ เดี๋ยวเจอยู่ได้ไหม
ไม่ได้หรอกเจ ถ้าอาการของเจทรุดไปอะ แล้วไม่มีใครอยู่ด้วยจะแย่นะลูก เอางี้ เดี๋ยวแม่ไปทำชาบูให้พี่มิวแล้วก็กินกันอยู่ที่บ้านนี่แหละ แม่ได้อยู่ดูแลเจด้วย
ครับแม่
ตอนที่ลูกไปสอบสาย น้องเสียใจมาก น้องโทษตัวเอง ว่าเป็นความผิดของน้องที่ทำให้ลูกไปสอบไม่ทัน มิวแม่มาแล้วลูกลูกรีบไปสอบเถอะ
แม่ไปซื้อยาที่ไหนมาเนี่ยนานมากเลยอ่ะมิวจะไปสอบทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แม่ช่วยใส่ใจมิวหน่อยได้ไหมอะไรก็น้องอ่ะมิวก็ลูกแม่อีกคนนะ
เจ ไปกินยานะ
แม่ครับ เป็นเพราะผมใช่ไหมครับแม่ ที่ทำให้พี่มิวไปสายอ่ะ ผมอยากหายไวๆจังเลยครับ จะได้ไม่เป็นภาระของแม่กับพี่
ไม่ใช่เพราะเจหรอกลูก เพราะแม่ต่างหาก แม่กลับมาช้า เจอย่าโทษตัวเองเลยนะ กินยาดีกว่านะลูกนะ
มิวเข้าใจแล้วค่ะแม่ มิวไม่เคยสนใจความรู้สึกของแม่กับน้องเลย ต่อไปนี้แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ มิวจะดูแลน้องเอง น้องต้องหายค่ะแม่
เจ